กับผมพลทหารนนทชัยแพงดวงสังกัดโรงพยาบาลค่ายกิจศิวราครับทำเกษตรกรอยู่ที่บ้านครับช่วยพ่อช่วยแม่ครับ ก็ได้รับโอกาสจากผู้บังคับบัญชาในการศึกษาต่อในกศนครับ
ได้ใช้เวลาศึกษานาน
เรียนจบสองปีสี่เดือนเพื่อนำวุฒิกศน ไปสอบ นักเรียนนายสิบครับ หน่วยมณฑลทหารบกที่สิบเก้าได้จัดการติวแล้วก็การเทรนร่างกายก่อนไปสอบนักเรียนนายสิบครับ
อันนี้เป็นเป็นการสอบครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกครับ
แล้วก็ติดเลย
ติดเลยครับ
ได้เลย
ได้เลยครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจครับแล้วก็ขอบคุณ หน่วยมณฑลทหารบกที่สิบเก้าแล้วก็กศน ขอบคุณผู้บังคับบัญชา ที่ให้โอกาสดีๆในการเรียนกศนครับ เป้าหมายต่อไปผมผมก็จะตั้งใจศึกษาแล้วเรียน ให้จบ และกลับมาเป็นกำลังพลที่ดีของกองทัพบกครับ
อันนี้เป็นเอกสารแสดงการจบคุณวุฒิระดับม.ปลาย ก็จะมี ระเบียนแสดงผลการเรียน ตัวนี้ใช้ประกอบหลักฐานการยื่นสอบนักเรียนนายสิบนะคะ อันนี้เป็นประกาศนียบัตรรับรองว่าเราจบระดับม.ปลายแล้วนะคะ
อืม
อันนี้ก็นักศึกษาสามารถนำไปยื่นวันที่รายงานตัวนักเรียนนายสิบนะคะ
ครับ